ดูคลายเครียดทุกคนสนุกดีนะ สำหรับคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะผมว่ามันมันแบบมันลุ้นกับน้องดีกับด้อมตะเกียกกระตาตะกายกับด้อมพี่ก้องเขาขี้ถี่มักมวน ชื่อด้อมแต่ละด้อม โอ้ยหัวจะปวดแล้วของด้อมของเบิ้ลคือด้อมด้อมเรือนจำค่ะเขาแข่งก่อนหน้านี้แล้วแต่บุ๋มไม่ได้เอาลงให้ดูเนาะ คือแบบโอ้ย ทุกคนลุ้นกับเขานะแต่ก็แบบหัวจะปวดนะถ้าถ้า พี เค พร้อมกันสี่ช่องอะไรอย่างเงี้ย หัวจะปวดอยู่คือแบบไม่รู้จะฟังเสียงใครอ่ะสู้กันใหญ่แล้วก็แบบถ้าไปเจอห้องที่ร้องเพลงอีกโอ้ย แม่เจ้านั่นแหละแต่พี่กับน้องเขาไม่มีใครยอมใครพี่ก้องเขาก็แบบว่าสไตล์แบบว่า เอ่อเทพคือคนที่ส่งของขวัญชิ้นใหญ่ๆให้อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเทพเนาะเทพของพี่ก้องอ่ะเขายืมมาจากของแนทชาลีของ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ามาส่งให้พี่ก้องไงพอดี ชาลีเขาไลฟ์อยู่เทพพี่ก้องก็เลยไม่มา เอ็นดูอ่ะเออไปยืมจากของคนนู้นคนนี้ไม่มีเทพของตัวเองคนโก้ก็มีเทพของน้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะอยู่ของทางเราก็มีเทพเยอะอยู่ไอเราก็อยากส่งอ่ะเราไม่มีอ่ะเออ สนุกอ่ะทุกคนน่ารักดีฮาดีคลายเครียดค่ะ
กูลูกพี่แบงค์กูขอโทษลูกพ่อขอโทษจริงๆพ่อขอโทษจริงๆ
กันแบ่ง กันแบ่ง
พ่อขอโทษจริงๆพ่อสะใจพ่อสะใจด้อมตะเกียกตะกายเจอลูกพี่แบงค์กู
กันแบ่ง
ขอโทษลูกขอโทษขอโทษ
แบ่งเท่าแบ่งเท่า
ขอโทษ
แบ่งเท่าด้อมตะเกียกตะกายผมไม่กลัวหรอก
ขอโทษ
มาเจออีกรอบนึงพี่แบงค์พี่แบงค์ไม่ปาดอีกเถอะ
กูบอกแล้วลูกพี่กูมีบั้งไฟบักซัด ลูกพี่แบงค์กู
มาเถอะ
ลูกพี่แบงค์ครับเดี๋ยวผมจะไปแก้ขึ้นหน่อยครับ
มีจะ สามสี่แบ่งกับมาเถอะ
ผมสิบเบิกเงินออกมาครับผมพี่แบงค์ครับผมจะถาไว้ถ้าไปไปพี่แบงค์คืนครับเป็นเฮ้ย ขอโทษกู
ขอโทษครับ
อืม อืม
ทุกคนเราอย่าไปเราเราไม่ต้องซีเรียส ให้แบ่งเรามาเปเป็นแสนปุ่น ไม่ยานหรอก
พี่แบงค์กูอะ ไป พี เค แต่ละเทือกูได้เป็น
ไปว่าแล้ว
เอ็ม วี พี เล่าเพื่อกันมึงจักบอกกูทงเขาได้เป็น เอ็ม วี พี สองร้อย
อะไร
สองร้อย
คอยเห็นอยู่คอยเห็นอยู่เราเราเป็นไรสุดกับอันพวกไอ้นั่นอยู่คอยเห็นอยู่
เออไอ้ไส้ไอ้ไส้ กูส่งสองร้อยกูได้เป็นเอ็ม
เหมือนกับเราเราเรา
วี พี แต่ว่าเราสิเป็นเอ็ม วี พี กูเราต้องใส่กูหาหมื่นเป็นขั้นต่ำ ขอโทษครับ
เรา
ผมจะไปทำบุญครับพี่แบงค์ครับ
เราบอกไอ้ใช้เราบอกไอ้ใช้
มา
มา ไอ้แบงค์ เป็นแสนในเบิ้งด้วยแบงค์ คือกันสมมติเจ้าใส่เป็นแสนปั๊บด้อมข่อยข่อยก็สิบอกด้อมข่อยพ่อเลยนะเพราะว่ามันบ่ฮอดแสนดอก สามหมื่นพอแล้ว เฮ้ยแม่แม่ผมยังไม่มาเฉย แต่ถ้าพี่แบงค์ใส่แสนหนึ่งปั๊บเราหยุดเลยนะเราเจ็ดร้อยพอ
บักเขียบมีหนอนแม่นครับ แต่ว่าผมบ่สนเพราะว่า ปากผมอ่ะมีหนอนหลายกว่าบักเขียบอีก
โอ้ย
มึงเจอพี่แบงค์กู มึงหนาวโลด กูไปเป็น เอ็ม วี พี ลาวกูเบิร์ดเทอละสองร้อยคะแนน แล้วมาเป็น เอ็ม วี พี กูเราต้องเบิร์ดขันต่ำหาหมื่น ขอโทษครับพี่แบงค์ครับ
ข่อยก็ส่งให้เราก็ข่อยส่งให้เราก็ไอ้ใช้อยู่ในรอบนั้น ข่อยส่งให้เราก็ไอ้ใช้อยู่ดิ
เรามาจำดอก
ข่อยส่งประมาณอัน
แล้วพอจำ
นะ
มึงส่งให้แล้วเท่าไหร่
บอก ข่อยข่อยส่งให้เรา เท่าไหร่วะ อัน หลายอยู่ดิ
แล้วมักสองร้อย
ก็จะบอกให้เรานั่นแหละพี่พี่ฤดีขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงครับที่เวลาเวลาคะแนนนำแล้วสุดท้ายแล้วขี้แตกอะครับ
ก็พูดไม่ออกครับ
พูดมาออกย้อนว่าลำบากใจเจอพี่ชายเออ
แล้ว แล้วมาใส่อีกรู้จักแสนเหนียวไอ้แบงค์ อันก้าน่ะ
โอ้มึงจะท้าทายระบบ
เจ้าของจริงวะมาใส่จักแสนด้วยแบงค์
เราเป็นนักธุรกิจเนี่ยมึงจะท้าทายระบบเราเนี่ย
ธุรกิจว่าธุรกิจเรามาใส่ให้เบิ้งดู จักรอบดูเอา
แสดงว่าที่ข้านต่อต้านแล้วเขาร่วมแล้วป่ะเนี่ย
อะ
ที่ข้านต่อต้านแล้วเขาร่วมเลยป่ะเนี่ย
เขาร่วมแล้ว ต่อต้านบ่ได้ดอกมันสิหลายปานนี้ไผจะไปส่งให้ได้
โต๊ะทำงานได้บ่เคยได้นั่งทำงานจักเถื่อ เอออัน
คุณสองคุณสอง
คำ
คุณสอง ไม่บอกว่า
พี่แบงค์ขอบคุณมากนะครับผม พี่แบงค์พี่ชัยอ๋อพี่น้ำตาลก็เข้ามาแล้วเหรอครับฮะพี่พี่แอปเปิลจ็อบก็มาอีกเหรออุ้ยตายแล้วน้องจะเอาอะไรมาสู้
อ่าไอ้ไอ้เคยได้ยินคำว่าบิดบ่
<laughs>
ท้องแท้นี่ได้ส่งให้ไอ้คนส่งให้กล่อง ทีละแสนสองแสน แค่กี่หลี
เนี่ยกำลังซองหนาเจ้าของอยู่นี่
ได้ยังไง ที่อยู่อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณรถนะครับจากพี่บีพีนะครับผมครับ
บิด มึงนะ เฮ้ย หมื่นแปดโอ้พี่แบงค์
โอ้ต้องมาแจกครับพี่มิ้นครับ
ขอบคุณความจน ที่ช่วยคาดคน
พี่บีครับ
ใจ
มาเลยพี่มาเลยมาเลยมาเลย
ที
มาเลยพี่มาเลยมาเลยสุดยอดมากสุดยอดมาก
่ เฮ้ย อุ้ย คุณสาม
ขอบคุณครับ สามหมื่นเก้าครับขอบคุณครับ ผมครับพี่ปุ๊กครับผมครับขอบคุณพี่ปรา ปราดาบอกปราดาบอกดีหมดแล้วไป
กำลังตามมาชัดๆครับเมียว
มา มา ใครใครใครส่งสักแสนสิพี่แบงค์
มึงจะท้ายถ้าท้ายก็ระบบ
เอาดู ต้องให้ผมเบิ่งเป็นบุญตาดู
เอ้าผู้ใดวะ
หนึ่งแสนอ่ะ โอ้ขอบคุณหนึ่งพันห้าพี่ วรรัตน์นะครับ
กำลังมาเว้ย
วรัชยาบอกวรารัตน์
หกหมื่น
ครับ
ทำไมกูจะได้หาพระเจ้าก่อนเนาะบ้านนี้เนาะรอบนี้เนาะ
มา เอา โอ้ตานี่แม่งโคตรโหด หกหมื่นกับสองหมื่นนะครับ
นี่มันเป็น ซึกบิ๊กแมตช์เลยพ่อนี่เอ้ามึงลิลลี่กูมาแล้วโอ้ยลิลลี่
แมทวะ
ลิลลี่หล่าลูกโอ้ยคำแพงอายลิลลี่
แมทวะ
ไอายสัญญาว่าอายเนี่ย เฮ้ยสิกวนตีนมักแนกโดยบ่อยๆให้หลาลิลลี่ได้มีความสุข
คิมมี่ขอบคุณพี่คิมมี่ครับขอบคุณครับ
หล่าเอ้ยเฮ็ดให้อ้าย
หมื่นสองหมื่น
หอมจากบาทดูลูกลิลลี่เอ้ยคำแพงเอ้ย โอ้ย อากาศพักตืมพักเต็มเข้ามานะลูกหล่าเอ้ยลิลลี่คนเก่งของอ้าย
เดี๋ยวผมเงินโลกสองหมื่นเนี่ย ดีนะครับ
เอาบักนุกเอิ้นหาพระเจ้าให้กูเนี่ยนะ
ระวังเขาปาดคน ไม่ขอบคุณครับ
เอิ้นหาพระเจ้าท่ารถน้อง
คอยว่าเธอเบิ้งเด้อ ไอ้แบงค์แล้วสิแล้วแล้วสิใส่เป็นแสนเด้อมึงเอา คอยสินั่งเบิ้งกันนี่ล่ะ คอยเบิ้งเป็นบุญตามจังหวัดดู
เฮ้ย นวมมานวมมา มีนวมแล้วมึง
นวมมาทำอะไรพี่ก้อง
บักนุก นุกส่งนวมคูณห้านุกมึงตายกู สิบวิเก้าแปด เจ็ดเฮ้ยบวกอีกบวกอีกสิบวิมึง
โอ้ยมันก็ใส่เวลาต่อเลยมันก็ชนะเบิร์ดปีตัว
เอากระสร้างกูตัวเนาะหก เอ้ย อ้า เพิ่นเติมเงินมาทันเพิ่นก็มาหาหาก็มาแต่ห้องอื่น
เติมเงินมาท่านแล้วตอนนี้
นี่คือว่าการเติมเงินมันเร็วขนาดนั้นบ่ สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเอา